เศษ 78/2565 ทรราชตื๊อรักเล่ม 17 แรงเอซูหลัวที่ต้องเข้าร่วมประลองแบบกลุ่มของศิษย์ชั้นปี 3 กับปี 4 โดยมีชะตากรรมของอาจารย์คนงามเป็นเดิมพัน แต่ในกลุ่มของเธอกลับมีสายลับของศิษย์ชั้นปี 4 แฝงตัวมา ซูหลัวจึงอาศัยสายลับคนนั้นหลอกล่อให้ศิษย์ชั้นปี 4 ทั้งหลายต้องประสบกับความพ่ายแพ้จนสร้างความคับแค้นให้กับเหล่าศิษย์ชั้นปี 4 ทั้งหลาย แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือเมื่อประกาศถึงคะแนนในการเลื่อนลำดับชั้นออกมา ซูหลัวที่ได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งของนักเรียนชั้นปี 3 เธอได้ก้าวเข้าสู่ชั้นปี 4เพียงคนเดียวท่ามกลางนักเรียนมากมายที่เป็นศัตรูและจับกลุ่มโดดเดี่ยวเธอ อีกทั้งท่านซูก็หายตัวไปจากเกาะทำให้หัวหน้าลี่ที่ดูแลเกาะแทนก็ใส่ร้ายทำให้เธอต้องโดนไล่ออกจากการเป็นนักเรียน เนื้อเรื่องในเล่มนี้จัดได้ว่าแทบจะไม่มีความจำเป็นต้องอ่านเลยก็ว่าได้ ถือเป็นการยืดเรื่องอย่างที่ไม่มีความจำเป็น เป็นเพียงแค่เหตุการณ์ย่อยๆเหตุการณ์หนึ่งเท่านั้น ถ้าจะให้สรุปง่ายๆก็คือ 1นางเอกสามารถเอาชนะชั้นปี 4 ได้ในการประลองระดับชั้นของชั้นปี 3 กับปี 4 และ 2 นางเอกก็สามารถสยบศิษย์ชั้นปี 4 ได้พร้อมกับเตรียมตัวเข้าสอบเพื่อที่จะจบการศึกษาจากเกาะนี้เข้าสู่ชั้นปีที่ 5ซึ่งเรื่องจริงๆก็มีแค่นี้แต่สิ่งที่ทำให้อ่านจนติดลมคือความสนุกตลอดเล่มที่สามารถทำให้เราอ่านสนุกได้เพลินๆกับนิสัยและพฤติกรรมของนางเอกที่ทั้งเจ้าคิดเจ้าแค้นเอาเปรียบคู่แข่งหลอกลวงและเจ้าเล่ห์ ที่ประกอบกันเป็นความน่ารักของเธอจนทำให้ชวนอมยิ้มมันจึงทำให้ระดับความสนุกของเรื่องนี้ไม่ลดลงเลยแม้จะรู้ตัวว่าเนื้อหาที่อ่านมันเป็นการยืดเรื่องแทบจะไม่มีสาระสำคัญอะไรก็ตาม แต่ด้วยความสนุกของมันกลับทำให้เราอ่านได้อย่างเพลิดเพลินครับมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปในการประลองระหว่างศิษย์ชั้นปี 3 กับปี 4 ในแดนลี้ลับเจียงหนานที่มีชะตากรรมของอาจารย์คนงาม อาจารย์ผู้ดูแลศิษย์ชั้นปี 3 เป็นเดิมพันเพราะถ้าหากพวกนักเรียนปีที่ 3 พ่ายแพ้จะต้องตกเป็นอนุของหัวหน้าลี่อาจารย์ผู้ดูแลศิษย์ชั้นปี 4 ซึ่งในตอนแรกสุหลัวนางเอกที่ได้รับการยอมรับจากศิษย์ชั้นปี 3ก็กลายเป็นหัวหน้าทุกคนแต่พอเดินทางไปสักพักกลับพบว่าหลันจิ้งได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายจนทำให้ศิษย์ชั้นปี 3 บางกลุ่มยกให้เธอกลายเป็นผู้นำแทนสุหลัวซึ่งสุหลัวในตอนแรกก็นิ่งเงียบไม่ได้โต้แย้งอะไร จนกระทั่งเมื่อสบกัดซูหลัวจึงวางแผนดักหลังอีกฝ่ายด้วยการท้าประลองและด้วยฝีมือที่เหนือกว่าจึงทำให้หลันจิ้งต้องเปิดเผยฝีมือที่แท้จริงออกมาทุกคนจึงทราบว่าหลันจิ้งคือจู่ม่านศิษย์ชั้นปี 4ที่ปลอมตัวมาเป็นสายเพื่อหลอกล่อให้ศิษย์ชั้นปี 3เดินไปสู่กับดักของศิษย์ชั้นปี 4เมื่อทุกคนทราบความจริงก็หันกลับมายอมรับนับถือซูหลัวในฐานะหัวหน้าอีกครั้ง ซูหลัวจึงใช้หยกสื่อสารของจู่ม่านหลอกให้ศิษย์ชั้นปี 4ทั้งหมดไปยังภูเขาหัวเสี้ยที่มีชั้นหินหลอมเหลวใต้ภูเขาแล้วใช้หินระเบิดมากมายวางเอาไว้พอศิษย์ชั้นปี 4มาถึงยังภูเขาหัวเสี้ยก็ให้เหล่าศิษย์ชั้นปี 3รีบสลายตัวไปก่อนทำการจุดระเบิดจนทำให้ศิษย์ชั้นปี 4มากมายเสียชีวิตลงในการทดสอบสามารถคืนชีพได้เมื่อออกไปยังโลกภายนอกซึ่งก็ทำให้คะแนนของศิษย์ชั้นปี 3ขึ้นมาเสมอกับศิษย์ชั้นปี 4แต่กับมีศิษย์ชั้นปี 3บางคนที่คิดจะแยกกลุ่มไปเล่นงานศิษย์ชั้นปี 4ที่เหลือรอดแต่สุดท้ายกับโดนศิษย์ชั้นปี 4จัดการไปจึงทำให้คะแนนของศิษย์ชั้นปี 4ค่อยๆได้เปรียบขึ้นมาอีกครั้ง เพราะในคนที่รอดจากภูเขาไฟระเบิดกับมี3คนที่เก่งกาจคือเหวินจิ้งกุนซือของกลุ่มเย่าเรืออู่ต้งกุนซือของกลุ่มจีกวงและเฟยอิงอีกคนที่เป็นหัวหน้าของจู่ม่าน แต่ซูหลัวกับโชคดีเก็บได้ยังผลึกแสดงผลการแข่งขันที่สามารถแสดงคะแนนของนักเรียนทั้งหมดได้ถึง2อันเธอจึงทำให้ผลึกแสดงผลอันหนึ่งเสียแล้วใช้มันหลอกล่อยังศิษย์ชั้นปี 4ให้ต่อสู้ช่วงชิงกัน จนกระทั่งซูหลัวจัดการศิษย์ชั้นปี 4ไปได้หลายคนรวมทั้งเฟยอิงแต่ยังคงเหลือศิษย์ชั้นปี 4ที่เก่งกาจอยู่อีก4คนคือเหวินจิ้งอู่ต้งทังกัวและอี้จินเกอร์ศิษย์ชั้นปี 4ที่หนานกงหลิวหวินพระเอก ส่งมาให้ช่วยดูแลซูหลัวซูหลัวได้พบยังทังกัวที่เป็นศิษย์ชั้นปี 4คนเดียวที่ไม่ได้ร่วมมือจัดการกับศิษย์ชั้นปี 3เพราะจุดประสงค์ในการเข้ามายังแดนลี้ลับเจียงหนานของทังกัวคือตามหายังอสูรทานพิสุทธิ์ เพื่อใช้ในการเลื่อนขั้นวรยุทธ์ซูหลัวที่พบทังกัวกำลังพยายามควบคุมอสูรทานพิสุทธิ์อยู่อย่างยากลำบากจึงตัดสินใจเอาน้ำทิพย์ของเธอออกมาช่วยให้อสูรทานพิสุทธิ์ดื่มแล้วสามารถถ่ายทอดพลังไปยังทังกัว ทำให้ทังกัวสามารถเลื่อนขั้นได้สำเร็จแต่ว่าในพริบตาเดียวกันซูหลัวก็ใช้ลูกไม้ทำให้อสูรทานพิสุทธิ์เตะใส่หน้าอกทังกัวจนเสียชีวิตออกจากแดนลี้ลับไปอีกคนเมื่อพวกเหวินจิ้งกับอู่ต้งที่นำศิษย์ชั้นปี 4 มาถึงก็โดนซูหลัวใช้อสูรทานพิสูจน์ที่คุ้มคลั่งโจมตีจนเสียชีวิตไปหลายรายจนหลบหนีกันแทบไม่ทันก่อนที่สุดท้ายทั้งเหวินจิ้ง หูต้งที่ครอบครองยังผลึกแสดงผลการแข่งขันก็รู้สึกตัวว่าโดนพิษเน่าเปื่อยที่ซูหลัวทาไว้จนเสียชีวิตทำให้ศิษย์ชั้นปี 4ทั้งหมดเหลือเพียงแค่อี้จินเกอร์ที่ติดอันดับ1ใน5ของศิษย์ชั้นปี 4คนเดียวเท่านั้น แต่เมื่ออี้จินเกอร์มาพบยังซูหลัวเขาก็ได้ตัดสินใจฆ่าตัวตายจึงทำให้ศิษย์ชั้นปี 3เป็นฝ่ายชนะเป็นผลทำให้อาจารย์คนงามไม่ต้องตกเป็นอนุของหัวหน้าลี่ และยิ่งทำให้หัวหน้าลี่ยิ่งไม่พอใจยังซูหลัวยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อถึงเวลาประกาศยังผลคะแนนทำให้ซูหลัวมีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งจึงมีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปเรียนชั้นปีที่ 4ได้พร้อมกับเพื่อนอีก4คนที่มีคะแนนพอ แต่ทุกคนกลับเลือกที่จะอยู่ชั้นปีที่ 3เพื่อดูแลเพื่อนๆชั้นปีที่ 3ก่อนจึงทำให้มีเพียงแค่ซูหลัวคนเดียวเท่านั้นที่สามารถเลื่อนชั้นขึ้นไปยังชั้นปีที่ 4ได้ แต่สิ่งที่เราคอยซูหลัวกลับเป็นการขัดขวางของบรรดาอาจารย์ชั้นปีที่ 4ที่โดนลงโทษจากความพ่ายแพ้ของศิษย์ชั้นปี 4ถึงขนาดบอกว่าเธอมีหนี้ที่ต้องจ่ายถึงเป็นหินผลึกถึง10ล้านก้อนไม่งั้นจะโดนลงโทษ ประกอบกับเวลานี้ท่านซูผู้ดูแลเกาะกำลังเก็บตัวฝึกวิชาจึงทำให้ไม่มีใครสามารถช่วยเหลือเธอได้แต่ยังดีที่อาจารย์คนงามช่วยประวิงเวลาไว้และเหล่าศิษย์ชั้นปี 3ทั้งหลายต่างยอมเสียสละหินผลึกมาชำระหนี้ให้กับซูหลัวจึงทำให้ซูหลัวเข้าเรียนยังชั้นปีที่ 4ได้สำเร็จแต่ถึงซูหลัวจะเข้าเรียนชั้นปีที่ 4ได้ก็โดนศิษย์ชั้นปี 4ทั้งหลายที่เคยพ่ายแพ้ให้กับเธอโดดเดี่ยว ยกเว้นร่วนเคอที่เคยรู้จักและเป็นคนไร้กลุ่มเท่านั้นที่เข้ามาสนิทกับเธอ แต่พอร่วนเคอได้พายังซูหลัวไปยังบ้านของฟางซานที่เป็นหัวหน้ากลุ่มย่อยของกลุ่มเสรีที่คนไร้กลุ่มรวมตัวกันกับโดนปฏิเสธไม่ให้เข้าร่วมกลุ่มแต่ในเวลานั้นเองหม้อต้มน้ำแกงอสูรหิมะตามระกฎของฟางซานกำลังจะระเบิด ซูหลัวจึงเข้าไปช่วยต้มจนทำให้ได้น้ำแกงอสูรหิมะตามระกฎระดับกึ่งชั้นจักรพรรดิที่สมบูรณ์ทำให้ทุกคนที่ดื่มทำการเลื่อนขั้นวรยุทธ์กันพร้อมทั้งยังช่วยรักษาอาการบาดเจ็บของน้องชายฟางซานให้หายดีอีกด้วย แต่ในยามนั้นหวงซิ่นที่เป็นผู้นำของกลุ่มเสรีได้นำคนมาพอดีและไม่พอใจที่ทุกคนสนิทสนมกับซูหลัวและไม่ยอมรับเธอเข้ากลุ่มเสรีซูหลัวจึงได้ประกาศสร้างกลุ่มของตัวเองขึ้นเรียกว่ากลุ่มเสี่ยวหลัว จึงทำให้ฟางซานและคนอื่นอีกร่วม 30 คนที่ดื่มน้ำแกงของซูหลัวตัดสินใจออกจากกลุ่มเสรีมาเข้ากลุ่มเสี่ยวหลัวเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณซูหลัว ซูหลัวได้พากลุ่มเสี่ยวลั่วไปล่าสัตว์อสูร แต่กลับโดนกลั่นแกล้งให้ไปล่ายังป่าทิศทักษิณที่มีสัตว์อสูรดุร้ายจึงทำให้มีคนยอมติดตามซูหลัวเพียง10คนเท่านั้นแต่พอเข้าไปในป่าทักษิณด้วยฝีมือของซูหลัวที่คอยชี้แนะทุกคน จึงทำให้กลุ่มเสี่ยวลั่วสามารถล่ายังอสูรมังกรเบญจลักษณ์ตาทองได้50ตัวซึ่งสามารถแลกคะแนนมากมายก่อนที่ซูหลัวจะได้เห็นสัญญาณขอความช่วยเหลือจึงรีบล่วงหน้าไปช่วยเหลือก่อน ซูหลัวได้พบยังกลุ่มของหูเจ๋อเหยียนเป็นศิษย์ชั้นปี4กลุ่มเย่าเหลือและพวกกำลังโดนอสูรหัวครามตาทองขั้นบรรลุ7ดาว5ตัวกำลังเล่นงานอยู่ซูหลัวสามารถจัดการอสูรหัวครามตาทองทั้ง5ตัวได้อย่างง่ายดายก่อนที่จะคิดเก็บพวกมันเพื่อนำไปแลกคะแนนแต่อยู่ๆจานสุยรองหัวหน้ากลุ่มเย่าเรือได้นำคนปรากฏกายออกมาหมายจะช่วงชิงยังอสูรหัวครามตาทองจากซูหลัวหูเจอเหยียนที่เห็นเช่นนั้นจึงทัดทาน ทำให้เขาและคนที่สุหลัวได้ช่วยเหลือโดนขับไล่ออกจากกลุ่ม เมื่อเห็นจานสุยจะเก็บอสูรหัวครามตาทองซูหลัวจึงขัดขวาง ท้าประลองจนเอาชนะได้ทำเอาจานสุยที่พ่ายแพ้จากไปด้วยความเจ็บใจ แต่พอสุหลัวกลับไปหายังกลุ่มเสี่ยวลั่วกลับไม่พบใคร เธอที่สังหรณ์ใจไม่ดีจึงเรียกแมวดำออกมาเพื่อค้นหาทุกคน ก่อนจะพบกลุ่มเสี่ยวหลัวทุกคนโดนพิษวางอยู่บนค่ายกลใกล้ถ้ำของอสูรเมคาเขานินตะลุยหิมะขั้นบรรลุ9ดาว ถ้าช่วยทุกคนไม่ดีจะเกิดระเบิดขึ้นทำให้มันตื่นขึ้นมาเล่นงานทุกคน ซึ่งซูหลัวก็สามารถช่วยทุกคนออกมาและถอนพิษได้สำเร็จก่อนที่คิดจะย้อนกลับไปเอาเรื่องยังจานสุยที่เป็นคนจับทุกคนมา แต่พอซูลั่วพาทุกคนมาถึงกับพบจานสุยกำลังเล่นงานหูเจอเหยียนและพวกอยู่ ซูหลัวจึงเข้าช่วยเหลือจึงเกิดการต่อสู้กันแต่อยู่ๆอสูรเมคาเขานินตะลุยหิมะกับตื่นและออกมาพบพอดี มันจึงจับและบังคับให้ทุกคนกลับถ้ำ ไปเป็นของเล่นให้กับลูกของมันแต่พอซูลั่วพบว่าลูกอสูรเมคาเขานินตะลุยหิมะไม่ยอมกินสมุนไพร เธอจึงสามารถใช้น้ำทิพย์หลอกล่อให้มันกินได้ โดยแลกกับผลึกสัตว์อสูรที่อสูรเมคาเขานินตะลุยหิมะกินแล้วคายทิ้ง สามารถเอามาแลกเป็นคะแนนได้ ทั้งยังสามารถขอส่วนแบ่งสมุนไพรมาแบบ5 ต่อ 5 ด้วย ซึ่งมันก็ยอมตกลงพอพวกซูหลัวโดนจับตัวไปหัวหน้าลี่ที่มีหน้าที่รับผิดชอบจึงส่งอี้จินเกอร์ ทางกัวเซิ่งเย่าเรือ หัวหน้ากลุ่มเย่าเรือ และมู่จีกวง หัวหน้ากลุ่มจีกวง ที่เป็นกลุ่มศิษย์ชั้นปี 4ที่เก่งที่สุดเข้ามาช่วยเหลือทุกคน ซึ่งพอพวกเซิ่งเย่าเรือพบจานสุยและพวกก็พากลับไป ในขณะที่กลุ่มเสี่ยวหลัวและซูหลัวยังคงอยู่ต่อ เพราะต้องการผลึกอสูรและสมุนไพร เมื่อพวกเซิ่งเย่าเรือกลับไปก็ได้ปล่อยข่าวว่าพวกของซูหลัวที่เหลือได้เสียชีวิตไปแล้ว เพราะคิดว่าคงจะโดนอสูรเมฆาเขานินตะลุยหิมะฆ่าทิ้ง แต่ซูหลัวกับอาศัยการวางยาพิษลูกอสูรเมฆาเขานินตะลุยหิมะต่อรองกับมัน จึงสามารถพาทุกคนกลับมาได้พร้อมทั้งหินผลึกสัตว์อสูรมากมาย ทั้งซูหลัวยังแบ่งหินผลึกให้กับทุกคนในกลุ่ม สร้างความอิจฉาให้กับศิษย์ชั้นปี 4ทั้งหลายนอกจากนี้ซูหลัวยังใช้หินผลึกที่มีแลกคะแนนและซื้อยังของในร้านค้าของชั้นปี 4ทั้งอาวุธและคัมภีร์ไปจนหมด ก่อนที่เธอจะแจกให้ทุกคนในกลุ่มเสร็จและลงเขาไปหายังศิษย์ชั้นปี 3นำหินผลึกที่เหลือไปใช้หนี้ให้กับศิษย์ชั้นปี 3พร้อมทั้งเอาของมากมายที่เธอแลกมาแจกจ่ายให้กับศิษย์ชั้นปี 3จนหมดสร้างความไม่พอใจให้กับศิษย์ชั้นปี 4แต่อยู่ๆซูหลัวกับโดนจับข้อหาขโมยหินผลึกของท่านซู โดยหัวหน้าลี่หมายจะลงโทษซูหลัวอย่างหนัก โดยมีหัวหน้าเวยเป็นรองหัวหน้าลี่ พยายามช่วยเหลือซูหลัวไม่ให้โดนลงโทษ จึงมีเรื่องกับหัวหน้าลี่แต่อยู่ๆท่านซูที่หัวหน้าลี่คิดว่าน่าจะเสียชีวิตแล้ว ได้ออกจากการเก็บตัวฝึกวิชาพอดี พอท่านซูใช้วิชาฝ่ามือจับเท็จปลิดชีพไต่สวน ทำให้หัวหน้าลี่สารภาพว่าเขาเป็นคนลงมือขโมยเอง และด้วยความหวาดกลัวจึงชิงฆ่าตัวตายก่อน ส่วนคนที่ล่วงเกินซูลั่วก็โดนท่านซูลงโทษ ทั้งท่านซูยังยกหินผลึกของตนให้กับซูหลัวอีกต่างหาก ทำให้ทุกคนทราบว่า ซูหลัวเป็นคนโปรดของท่านซู ซึ่งจริงๆท่านซูที่สามารถผ่านด่านฝึกวิชาได้สำเร็จเป็นเพราะป้ายผู้นำของชนเผ่าคีรีเพลิงของหัวหวินชางหนึ่งใน12ขุนพลเทวะของไต้อ๋องสยบฟ้าพ่อนางเอก ที่ได้จากซูหลัวได้ช่วยชีวิตท่านซูไว้ ท่านซูจึงได้ยอมรับฐานะของซูหลัวในฐานะผู้เป็นนาย พอถึงเวลาที่ซูหลัวต้องการจะเข้าสอบเพื่อจบชั้นปีที่ 4 แต่กลับไม่มีศิษย์ชั้นปี 4 ยอมเข้าทดสอบร่วมกับเธอ เพราะตามกฎต้องใช้คนเข้าสอบ5คนท่านซูก็บีบให้พวกเซิ่งเย่าเหลือเข้าร่วมสอบด้วยพวกซูหลัวทั้ง5คนที่มีเธออี้จินเกอร์ทังกัวเซิ่งเย่าเหลือและมู่จีกวงต้องเข้าทดสอบด่านแรกคือความเร็ว โดยต้องฝ่าค่ายกลเข้าไปพบผู้เฒ่าแล้วรับหน้าที่นำยาไปช่วยคนในหมู่บ้านทีละเม็ดตามเวลาที่กำหนดโดยจะวัดอันดับจากจำนวนที่นำไปส่งได้มากที่สุดซึ่งเย่าเหลือที่อาศัยความรู้ด้านค่ายกล จึงหาเส้นทางเดินนำพาทุกคนผ่านค่ายกลเข้าไปพบผู้เฒ่าและรับยานำทุกคนไปและกลับยังหมู่บ้านได้แต่รอบต่อไปสุหลัวที่คิดว่าเส้นทางเดินของเซิ่งเย่าเหลือไม่ถูกต้องจึงพยายามหาเส้นทางที่สั้นที่สุดแทน จนนั่งขบคิดโดยมีอี้จินเกอร์อยู่ด้วยในขณะที่คนอื่นๆกับไม่สนใจพอซูหลัวหาเส้นทางได้จึงสามารถลดเวลาได้มากกว่าของเซิ่งเย่าเหลือทำให้เธอเป็นที่หนึ่งและอี้จินเกอร์เป็นที่สอง ส่วนทังกัวที่เปลี่ยนมาเชื่อที่หลังได้ที่3ส่วนเซิ่งเย่าเหลือกับได้ที่5และมู่จีกวงได้ที่4แทนท่ามกลางความสงสัยของทุกคนเพราะมู่จีกวงเอาแต่ตามหลังเซิ่งเย่าเหลือตลอด แถมซูหลัวที่ช่วยผู้เฒ่าแก้หมากได้ยังได้รับยัง1 ใน 4ส่วนลายแทงของไหมเมคาสีรุ้งอาวุธเทวะอีกด้วยจึงทำให้เธอทราบว่าเธอจะต้องได้อันดับหนึ่งทั้ง4การทดสอบจึงจะรวบรวมลายแทนได้อย่างสมบูรณ์แต่เซิ่งเย่าเหลือที่ไม่สบอารมณ์พอไปถึงด่านที่2ที่ต้องจับสัตว์อสูรกับได้สังหารผู้คุมการสอบไปจึงทำให้ทุกคนต้องจับยังอสูรอินทนินสายฟ้าเร้นเงาแม่ลูก สัตว์อสูรชั้นบรรลุ9ดาวที่มีระดับความยากเพิ่มขึ้นอีกซึ่งด้วยความฉลาดของซูหลัวก็สามารถจับลูกของมันทั้ง7ตัวได้และหลอกยังตัวแม่ให้โดนหิมะถล่มใส่จนสามารถจับได้สำเร็จ แถมยังสามารถส่งมอบภารกิจได้สำเร็จโดยไม่โดนผู้รับภารกิจตัวปลอมหลอกอีกต่างหากจึงทำให้เธอได้ที่หนึ่งอีกรอบและได้รับลายแทงอีกชิ้นมา